Kong Gamer ครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าจะถึง100วันหรือจะตายก่อนนะครับ กฎของผมคือถ้าผมตาย จะมีของบางส่วนหาย ไม่ผมจริงก็เปิดคิวตัวดีไว้แต่ผมจะทิ้งของบางส่วนไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น add-on นะครับ ทนข้อมูล add-on ดูกันนะครับ ผมลงมาหลาย add-on อยู่ครับ <coughs> แล้วมันจะเพิ่ม structure ใหม่บล็อกบอสไอเทม entity แล้วก็บล็อกนะครับ <coughs> เสียงมันจะแหบนิดนึงนะครับ อย่างแรกคือเริ่มด้วยการตัดไม้กันนะครับ ตามหลัก มันนี่ครับของการครับไปทีละขั้นเลยครับ ที่ขุดปกติถ้าที่ขุดหินจะสามารถขุดเหล็กได้แต่ตอนนี้โอ้ไม่ไม่อะไรยังไม่ตายถ้าที่ขุดหินนะครับปกติสามารถขุดเหล็กได้แต่ตอนนี้ขุดไม่ได้นะครับ ต้องไปทำที่ขุด copper ที่เพิ่มมันเพิ่มมาก่อนนะครับ ขอตัดบางส่วนนะครับ creeper เมื่อกี้ระเบิดกับตายเลยครับ ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลกับมันนี้เท่าไหร่ครับพอดีเพิ่งเล่นมานาน ว้าวนี่มันของสุดเก่าไม่รู้ว่าทำไม่ได้ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ของเพิ่มถึงว่ามาเยอะอยู่นะครับ มาเอามะพร้าวเลยครับอย่างแรกนะจะเริ่มการขุดหินก่อนเลยครับ ส่วนแกะนี้ก็จะปล่อยไปก่อนครับเผื่อจะไปเจอหมู่บ้านนะครับ ตามกฎอาจบางครั้งอาจจะไม่ดีครับพอดีว่าบางครั้งอาจเป็นของที่หายากอะไรเงี้ย นี่น่าจะเป็นไบโอมที่เพิ่มมาโอเค คิดมันไม่ได้ทำหรอกครับตามที่เขียนครับมันสามารถขุดโคแล้วก็ ถ้าผมอ่านเขาน่าจะอ่านซัฟเฟอร์สักอย่างนะครับ ไม่รู้ด้วยมันคืออะไรครับมันดูค่อยไปดูทีหลังครับ เรือไผ่นี่คือเวอร์ชันของเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมครับ นะครับตอนที่มันเขียนนะครับสามารถขุด coal ได้ซัลเฟอร์ copper แล้วก็ lapis quartz ครับยังขุดเหล็กไม่ได้ครับต้องหาน่าจะหา copper ครับ ส่วนเรื่องวันและเวลาดู <laughs> ได้ครับดูแค่วันก็ได้ครับดูข้างบนมุมขวาเลยครับไม่มุมซ้ายครับ อาจจะเพิ่งงงนะครับพอดีว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปเพิ่งปิดเทอมครับ แต่คลิปล่าสุดที่น่าจะหลายปีแล้วนั่นแหละ คลิปอาจจะไม่ยาวมากนะครับพอดีว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะทำหลาย EP อยู่ ผมถ้าคำได้ยินเสียงเกมก็นั่นแหละครับไม่ได้ตรวจสอบด้วยเพิ่งกลับมาเล่น โอเคครับ ส่วนคำว่าไอไซเบอร์ริเวอร์น่าจะเป็นชื่อ add-on นะครับ ผมไม่รู้มันสามารถถือท็อตแล้วสว่างได้ไหมฮะ โอเคเมื่อกี้น่าจะไม่เจอเอาไม่ต้องน่าจะทำก่อนครับถ้าทำไม่เคยทำก่อนน่าจะไม่ได้สูตรโอเคครับน่าต้องวางถอดเอง โอเคครับฮะ เอานี่เอาตรงนี้เป็นช่องเก็บเงินนะครับถ้าที่ผมคิด อะไรคิดถูกเอาน่าต้องเก็บอัปเกรดเลยครับ ผมไม่ค่อยเรียก add-on นี้เยอะด้วยครับโทษทีครับถ้าบางครั้งอะไรนั้น ถ้าอยู่ดีมีคลิปแบบเป็นคอมลงไม่ต้องใส่ครับมีคอมแต่นั่นแหละโปรแกรมในคอมอันนี้ฮะ ดูนะครับว่าแร่อะไรน่าจะแร่ใหม่ ไม่รู้ใช่แร่ที่มันเขียนนั่นบอกแต่ขุดช้าน่าจะอาจจะไม่ใช่ครับ มันว่าเราจะผ่านคืนหนึ่งได้หรือเปล่า โอเคครับแร่นั้นผมขอไม่ลองขุดหรืออาจจะลองขุดกันนะครับ แต่ถ้าขุดแล้วโอเคแร่เยอะไม่รู้มันคือแร่อะไรครับแต่ผมก็ลองดูถ้าขุดได้ก็ขุดครับถ้าขุดไม่ได้ก็น่าจะปล่อยอย่างนี้ไว้ครับแต่มันดูขุดนานครับน่าจะขุดไม่ได้แต่ขอลองขุดกันครับ ถ้านานขอไปพอดีและลองขุดก่อนไม่รู้มันบั๊กเลยถ้าไม่บั๊กไปว่าแร่นี้ขุดไม่ได้ครับน่าต้องมีที่ขุดเหล็กขึ้นน่า copper น่าจะไม่ใช่เหล็กเป็น copper แต่อันนี้ไม่รู้แร่อะไรถ้าขุดไม่ได้ก็น่าจะต้องไปที่ขุด copper มันขุดได้โอเค อ๋อ tin นะครับมันคือ tin tin ไทจำไม่ได้ไทเทเนียมหรือเสียง tin คือ tin นั่นแหละ แต่ขุดช้างั้น <laughs> ค่อยขุดวันหลังกันเลยครับ ขอลองไปหาสำรวจแถวนี้ก่อนครับ น่าจะ นกพิราบหรือเปล่า ไม่นกพิราบหรือนกเขา น่าจะเป็นนกปกติที่เปลี่ยนสีเลย ถ้าเหล็กน่าจะเป็นเหล็กเป็นพอมอนนะครับ โอเคครับโห ไม่เจอนานอันนี้มันคือหมู่บ้านร้างอ๋อไม่ ฮะ ไม่ไม่ดีแหลกอันนี้คือหมู่แหลกครับไม่อะไรครับคิดไม่ได้ค้าง โอเคนี้จะเป็น structure ใหม่แต่นั่นโอเคเราคิดว่ามันเป็นแมนชั่น ใช่ครับอีกมันนึงคือน่าจะเป็น more structure แล้วก็ จำอีกชื่อมันนึงไม่ได้นะต้องไปคอยดูโอเคมีเตียงครับขอเอาเตียงมาหนึ่งนะฮะ โอเคของเริ่มต้นเยอะอยู่ครับ น่าจะเอาไปทั้งเกือบทั้งหมดเลยครับ นั่นแหละ น่าจะไปบางอย่างด้วย กระบองเพชรน่าจะหาก็จะเจอนั่นก็น่าจะนาน ก็นี้ แครอทแซลมอนเป็นอาหารนะครับ เห็ดก็หายากอยู่ส่วนอย่างอื่นน่าจะไม่ขอเอาไปโกบีน โอเคอันนี้ของยาเต็มแล้วอาจจะต้องไปสร้างบ้านหรือเคลียร์อย่างก่อนนะ ไม่รู้จักที่เป็นบ้านเดียวครับแต่มันผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่แต่จะเอาของไปบ้างโอเคได้เหล็กแล้วครับ ถือว่าเป็นบ้านที่ดีมีเหล็กให้ แต่น่าจะขุดไปบางส่วนพวกของที่จำเป็น ไม่รู้มีถ่านอยู่ไหมถ้าไม่มีก็โอเคน่าจะไม่มีขอขุดเลยครับ ไม่ติดนิดหน่อย อันนี้น่าจะไม่อยากขุดมีของอยู่ไหนครับ ขอแยกไปบางส่วนนะครับถ้าไปหมดก็น่าจะของจะเต็ม ไปกลางคืนแล้วขอนอนกันเลยครับ พวกผมยากเหมือนกันนะครับไม่มือถือ โอเคมันไม่ได้ แต่ขอลงโซนฝั่งนู้นกันเลย เมื่อกี้หายไม่เต็มไม่ได้คือการหิ โอ้โหน่าจะเป็นแมนชั่นน่าเป็นแมนชั่นของ Small Structure แต่น่าจะยากพอกันครับ ขอไปดูกันครับรอบๆโอ้ยสวยแล้วครับเป็นเขาวิ่งเลยครับ มันลงน้ำจะช้าอยู่ แค่น่าจะเป็นของมดโอ้ไม่เพื่อเอดอน น่าต้องว่ายลงไปก่อนครับ น่าจะสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจริงๆครับต้องหนีครับ น่าจะของดีอยู่นะครับแต่นั่นแหละสำรวจไม่ได้มันนั่น แล้วอยู่ไบโอมนั่นแหละ อยากเจอไบโอมเพนครับที่มันเป็นพื้นเรียบครับ ที่มาไม่เลยครับเช็ดจริงๆก่อนครับให้ค่อยเปลี่ยนสีดินให้หลังครับอะไรครับ น่าต้องเดินทางก่อนครับ น่าจะไปไม่ไหวมันตามมาแล้วครับ อุ้ย แล้วผมก็ชิบไป ชิบหายขอโทษครับคน โอเคครับแพ้ ไม่รู้เกิดอะไรน่าเกิดแถวกลางทะเลไปนะ ตามกฎน่าจะทิ้งของไปสิ่งหนึ่งขอทิ้ง ทิ้งสิ่งหนึ่งอะไรก็ได้ครับแต่ขออนุญาตทิ้ง 2-3 อย่างถ้าเป็นของไม่ค่อยดีครับ โอเคครับประมาณนี้ครับสองถ้าเป็นของไม่ดี2ชิ้นครับ นี่ทรายใหม่หรือเปล่าครับน่าหรือ เนี่ยขอเรียน หรือว่าเป็นแค่ทรายของมันเฉยๆไม่ค่อยมั่นใจครับ ไม่ทรายปกติเมื่อกี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น texture นิดหน่อยเพื่อให้เขาสวยงาม เมื่อกี้ตอนแรกเกิดตรงนั้นครับอะไรน่าต้องออกทะเลครับแถวนี้มันมีแต่เกาะ นะครับโอเคครับปกติ มันเปลี่ยนศูนย์ครับ ไม่รู้มันเป็นศูนย์ครับอะไรครับปกติถ้าอย่างนี้ถ้าจำได้ที่สมัยก่อนมันต้องใช้ที่นั่นไอ ที่ขุดดิน ที่เป็นไม้ครับ อันนั้นจะ ขอสำรวจก่อนครับ ไม่รู้จะเจออะไรไหม โอเคเนี่ยเจอโอเคมีมาเราครับถ้าจะขุดโอเคยังขุดไม่ได้ไม่เป็นไร ดูไว้ก่อนก็ได้ครับ รู้ว่ามีเอมเมอรัลโอเคถ้าหลังเจอก็จะต้องขุด ถือว่าดีอยู่ครับแต่ขุดไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ผมรู้ถ้าจะขุดเอมเมอรัลนี่ต้องใช้อะไรอีกไหมครับ โอเคนั่น น่าจะเป็นต้นมะพร้าวครับ ผมรู้มันจะเป็นแบบกิ่งน่าจะเป็นแถวนี้โอ้โห น่าจะเป็นแบบคลายแมงกรฟสวรรค์นะครับ ป่ากงกลางครับ โอเคครับอีกแล้วน่าจะเป็นน่าจะ texture สวยอยู่ มะพร้าวโอเคมีต้น เป็นไม้ยังขึ้นครับ แต่ผมไม่รู้ว่า จะตัดได้หรือเปล่า ไม่เลยครับมัน แถวนี้จะนั่นสีแดงหรือเปล่าถ้าใช้ก็จะเอาเป็นสีนั้นได้ แล้วนี้เป็นสีชมพูโอเคแดงครับ ไม่รู้เป็นสีได้แบบโพสิโอเคได้ เพิ่งผ่านมา1วันนะครับตายไป1รอบแล้ว ถ้าเป็นคอมเป็น hardcore นะบอกเลยคลิปจบไม่ประมาณ10นาที20นาทีครับ แถวนี้สำรวจได้อยู่ครับ เผื่อเจอ copper เลยครับ โอเคครับเจอ copper <laughs> ยังพูดไม่ทันกับคำเลยครับ น่าจะพักอยู่แถวนี้ก่อนพักหนึ่งครับเพราะน่าจะต้องหาแร่อะไรอย่างเงี้ย ขอใช้มาฮะ เปลี่ยนฮะ อันนี้คือที อันนี้เปลี่ยนเป็น โอ้ ยากขึ้นเยอะแต่ไม่รู้นี่ทำไม่ได้ครับค่อยไปดูข้อมูลที่หลัง อันนี้ ทีเบก อยากลองทำนี้ครับแต่ไม่รู้จะดีเปล่า แต่ตามผมมีเหล็กแล้วน่าจะได้แล้วไปขุดได้แต่ขอลองขุด copper ก่อนว่าที่ขุด copper เป็นยังไง เดี๋ยวนั้นก็ทำให้ copper มีประโยชน์มากขึ้นครับ เหล็กนี่น่าทำที่ขุดนิดหน่อย ฮะแล้วผมฮะ นี่คือผมทำที่ขุดเหล็กไม่ได้เลย หรือว่ามันแค่ปิดไปเฉยๆโอเคได้ ก็ถือว่าโอเค อ๋อนี่ไงขุด tin ได้แปลว่า tin น่าใช้ที่ขุดนึงขึ้นเพื่อนผมทักมาครับ น่าต้องคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ เนี่ยผมทำมาแล้วน่าต้องไปเล่นละจบคลิปนี้ครับผมครับ